สวัสดีค่ะ เรามาพบกันใน อี พี สี่ นะคะ อยู่ในช่อง DIY มือทองค่ะ วันนี้ DIY มือทองจะพามากั้นเฟสมอเตอร์นะคะ เรามาพบกันใน อี พี สี่ นะคะ อยู่กันมา สี่ อี พี แล้วนะคะ อี พี นี้เป็นการต่อหัวสายมอเตอร์ปั๊มลมนะคะ ที่เราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขด run ขดสตาร์ทลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากั้นเฟสค่ะ นี่ค่ะ กั้นระหว่างชุด run กับชุดสตาร์ทนะคะ ไม่ให้เขาถึงกันนะคะ กั้นแบบนี้นะคะ ใช้ไมล่าสีน้ำตาลนะ ไมล่าสีน้ำตาลจะทนความร้อนนะคะ กั้นแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาต่อหัวสายค่ะ อี พี นี้ก็ตรงปกเลยค่ะ เป็นการกั้นเฟสมอเตอร์นะคะ แล้วก็ต่อหัวสายนะคะ หัวสายจะออกมาสี่เส้นนะคะสำหรับปั๊มลม oil free นะคะ มอเตอร์ปั๊มลม oil free นะ อ๋อ ตัวนี้คือต้นค่ะ นี่ต้น run ตรงนี้คือปลาย run นะคะ นี่ปลาย run นี่ต้น run จะเอาต้นต่อต้นนะคะ ไปเข้า overload นะคะ เป็นสาย common นะ ตัวนี้คือปลายสตาร์ทค่ะ ตัวนี้ปลาย run ก็เป็นสาย run ตัวนี้ปลายสตาร์ทนะคะ ก็มาเข้า capacitor นะคะ ตัวสาย run ก็จะไปไฟเส้นหนึ่งค่ะ ไป N นะ แล้วฝั่งนี้เป็น L ค่ะ นะ ก็ต่อหัวสายเดิมของ สายมอเตอร์ได้เลยนะคะ ดูวงจรตามนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อตามนี้เลย แล้วก็ดูมือช่างทองนะ ขออภัยด้วยนะคะ บ้านเมียช่างฝนตกนะ ตกหนักมากด้วยนะคะ ตกแรงเลย เคหะบางพลีนะคะ ดูตามมือช่างทองเลยนะคะ นี่สายเดิมนะคะ overload นะ นี่ค่ะ พ่วงเข้ากับ overload นะ ต้น run กับต้นสตาร์ทนะคะ ต่อเป็นสาย common นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเข้า capacitor นะ นี่คือสาย L นะคะ สาย L สาย L คือเส้นนี้นะคะ สีแดง แล้วก็สีดำก็จะเป็น N นะคะ นี่คือสายรันนะคะ ท่านลงมาตรงนี้อีกรอบนึงนะเมื่อกี้กล้องไม่ได้จับ แดงเนาะ L ใช่ไหม ฝั่งนี้เป็น L สีแดงนะคะ นะคะ นี่นะคะ วงจรการต่อก็เป็นแบบนี้เลยนะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บความเรียบร้อยนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูด้วยเลย นี่คือทิศทางหมุนของมอเตอร์นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปบัดกรีเลยค่ะ ตอนบัดกรีก็อย่าให้เศษที่บัดกรีหยดลงไปในขดลวดที่เราพันนะคะ หยดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวช่างก็จะพาไปดูถึงขั้นตอนการมัดมอเตอร์เลยนะ จนถึง อาบน้ำยานะคะ อยู่กัน อี พี สี่ นะคะ อี พี นี้เนาะ ตอนบัดกรีก็ต้องเก็บงานให้ละเอียดด้วยนะคะ เพื่อเวลาเรา มัดมอเตอร์เขาจะได้ไม่ทะลุลงไปโดนขดลวดนะ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงต้องเก็บงานให้ละเอียดนะ ก็ save เพื่อไม่ให้ ที่เราบัดกรีนะคะ มันทะลุลงไป โดนขดลวดที่เราพันนะคะ ก็ต้อง save แบบนี้นะคะ ด้วยกระดาษกาวนะ แล้วก็หุ้มด้วยปลอกสายอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์เนาะ ก็ดูตามไปทุกขั้นตอนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแยกเป็น อี พี อ่ะเมียช่างก็จะถ่ายแบบละเอียดที่สุดได้นะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ต้องคำนึงถึงเวลาเนาะ เพราะว่าตรงตรงปกนะคะ ก็จะเป็นคลิปต่อหัวสาย ก็อาบน้ำยา แล้วก็กั้นเฟสมอเตอร์ให้ดูนะคะ หลบรูน็อตนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น oil free หัวสายหรือว่าสายไฟสองเส้นนี้ค่ะ เขาจะต้องออกที่ตำแหน่งเดิมนะคะ เพราะว่า body ของเขาจะมีรูไว้ให้สายออก เขาจะล็อกไว้อยู่แล้วนะคะ
อืมหนูมีเกมเล่นแล้วมั้งว้าว
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปมัด ใส่ปลอกสายก่อนนะคะ เราก็จะไปมัดมอเตอร์กันเลย เนี่ยค่ะ ต้อง safe ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าทำไมต้อง safe ขนาดนี้นะ เพราะว่าตอนมัดมอเตอร์ ช่างทองจะต้องแต่งขดลวด แต่งขดลวดโดยการใช้ค้อนยางนะคะ ทุบๆๆนะคะ เพื่อแต่งขดลวดให้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ
อืม ด้วย
เราก็เริ่มมัดเลยนะคะ วิธีมัดก็ มัดแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็แหย่ทุกร่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอยู่กันไปจนถึงอาบน้ำยามอเตอร์เลยนะคะ อี พี สุดท้ายก็เป็นการประกอบแล้วก็ลองเนาะ เพราะว่าขั้นตอนการประกอบมอเตอร์ก็ค่อนข้างที่จะ หลายขั้นตอนอยู่ ก็จะเป็นอีกเป็น อี พี ห้าเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ต้องแต่งขดลวดไปด้วยนะคะ ช่วงที่เรามัดนะ เพื่อเราจะได้ไปอาบน้ำยานะคะ เพราะว่าถ้าเราอาบน้ำยาไปแล้ว เราจะมาแต่งแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องแต่งตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนเนี้ยให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ เคาะให้อยู่ในองศาที่เราต้องการเลยนะคะ ก็คือเคาะหลบรูน็อตนะคะ นี่นะคะ รูน็อต เห็นไหม นี่นะ สี่ สี่รูนะคะ ต้องหลบทุกรูนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่เรา save ตรงปลอกสาย ตรงที่เราบัดกรีอะค่ะสำคัญมากนะ ต้อง save ขนาดนั้นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาทะลุนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันคม มันแหลมแหลมมันคม ตั้งแต่ตอนเราบัดกรีอะค่ะ ก็มันก็มีสิทธิ์ที่จะทะลุได้เลยนะคะ งานที่เราพันมาก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ต้องพันใหม่นะ แต่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนสุดท้ายก็คือ อี พี ห้า เนาะ ประกอบแล้วก็ลองเลยนะคะ แต่ไม่มีปัญหาแน่นอนถ้าทำแบบนี้นะ ถ้าเรา save ดีนะคะ นี่ตรงนี้คือ overload นะคะ ก็ต้องฝังแบบนี้เลยนะคะ overload พอมอเตอร์มันร้อนแล้วมันจะตัดนะคะ ก็เป็นของเดิมที่มากับมอเตอร์นะคะ ก็ใส่ให้ลูกค้าด้วยนะคะแสงมันอาจจะสะท้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าเริ่มมืดแล้วนะคะ เครื่องที่ถ่ายเนี่ย เก่าแล้วค่ะ แสงอาจจะไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำยากันเลย ก็เช็คความเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะ ส่วนการมัดจะมัดแบบไหนก็ได้นะคะ เคาะร่องนะคะ เคาะให้เขาลงนะ ลูบดูเอามาลูบดู ต้องไม่ขวางนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทุ่นเนาะ ต้องเรียบ ค่ะ แล้วเราก็เริ่มอาบน้ำยาเลยจ้า ใช้เป็นวานิชตองหนึ่งแห้งเร็วนะคะ อาบสองด้านนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนอันอาบน้ำยาก็ประมาณนี้เลยนะคะ อาบทั้งสองฝั่งนะคะ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี สี่ ก็เมียช่างก็จะขอจบ อี พี จบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า ประกอบมอเตอร์ตัวนี้ก็เจอกันใน อี พี ห้า นะคะ ส่วนถ้าใครที่จะรับชม รายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อี พี ก็กดไปที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็จะมีหัวข้อของแต่ละคลิปบอกไว้นะคะ กดลิงก์ก็จะได้รับชม อี พี นั้นๆเลยนะคะเนาะช่องทางที่จะเลือกรับชมก็ไม่ยากค่ะสำหรับ คลิปพันมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ จะแยกไว้ให้ตั้งแต่การ เริ่ม รับมอเตอร์มาลองมอเตอร์จนถึงการประกอบ ลองมอเตอร์ส่งลูกค้านะคะ ก็แยกไว้ให้แล้วนะคะ เป็น อี พี นะ ก็ไปติดตามรับชมได้เลยสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ ฝากกดติดตามช่อง DIY มือทองด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลง นะคะ จะได้ รับชมก่อนใครนะคะ ถ้ากดกระดิ่งก็จะเด้งไปหาท่านเลยทันทีที่เราลงคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ